สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel นะคะศูนย์จำหน่ายดีคอนแทค เค โอ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ก็ห่างหายกันไปนานวันนี้มาทักทายนะคะ พร้อมกับสินค้านะคะที่ช่วยในการ ช่วยในเรื่องแก้อาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากัน แล้วก็ตอนนี้เป็นกระแสที่ดังมากๆเลยก็คือตัวนี้นี่นี่นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ นะคะ สะกดแบบนี้เลยตัว K กับตัว O นะคะ ภาษาไทยก็ เค โอ ตามตัวเลยนะคะ ตัวนี้ ดีมากเลยนะคะ เป็นสินค้าน้องใหม่นะคะ ที่วุกอยากจะ แนะนำนะคะ ให้ ผู้ที่มีอาการเวียนหัววูบบ่อยบ้านหมุนน้ำในหูไม่เท่ากันเดินโคลงเคลงแขนขาอ่อนแรงนะคะ ได้เปิดใจลองทานจะบอกเลยว่าใครที่เปิดใจลองทานเนี่ยอาการดังกล่าวเนี่ยหายแน่นอนนะคะ ซึ่งอาการดังกล่าวนะคะ เกิดจากเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอนะคะสาเหตุหลักๆก็คือไขมันไปเกาะติดบริเวณผนังหลอดเลือดนะเกาะตัวหนาขึ้นนะคะทำให้ขัดขวางการไหลเวียนของเลือดนั่นเองพอเลือดนะคะไปหล่อเลี้ยงสมองไม่พอก็จะทำให้มีอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเกิดขึ้น ถ้าเลือดไปเลี้ยงในระบบหัวใจไม่พอก็จะมีทำให้มีอาการแน่นหน้าอกเหนื่อยง่ายนะคะ ตัวผลิตภัณฑ์ เค โอ ของเราการทำงานของเขาเนี่ยเขาจะไปสลายไขมันที่เกาะติดบริเวณผนังหลอดเลือดนะคะ แล้วก็ขยายหลอดเลือดให้กว้างขึ้นด้วยนะคะ หลังจากที่ ไขมันถูกสลายแล้วหลอดเลือดกว้างขึ้น เลือดไหลเวียนได้ดี อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนของ ท่านที่กำลังประสบปัญหาตัวนี้อยู่เนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าดีขึ้นแน่นอนนะคะ รีวิวลูกค้าทั่วประเทศและเป็นสินค้าน้องใหม่มาแรงมากๆนะคะ ใครที่มีอาการดังกล่าวนะ ก็สั่งเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ วันนี้นะบอยดูความประทับใจนะคะว่า ลูกค้าที่ทานไปแล้วนะคะ ประทับใจกับผลิตภัณฑ์ เค โอ มากแค่ไหนตามมาดูค่ะ
ประทับใจมากเลยค่ะประทับใจมากเพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์กับร่างกายของเรา
อืม
เพราะว่าในการเอาใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะ
อ๋อเรียกค่ะ อืมค่ะเรียกได้ว่านะคะ มั่นใจมากประทับใจมากก็เลยอยากมาบอกต่อสิ่งดีๆใช่ไหมคะถ้ามีคะแนนเต็มสิบนะคะให้ผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะ
เค โอ เท่าไหร่ดีคะ
ให้คะแนนเต็มสิบไปเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลย เอ่อถ้ามีคะแนนให้ตัว เค โอ สักสิบคะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มร้อยนะครับ
โอ้โหมีสิบให้ร้อยนะคะสุดยอดมากๆเลย
ครับ
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สักสิบคะแนนหลวงพ่อให้เท่าไหร่คะ
โอ้ให้มากเกินสิบเลย
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยเนี่ยค่ะ ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ เต็มสิบคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มร้อยเลยค่ะ เคโอ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ
เยี่ยมมาก
ถ้ามีคะแนนนะคะให้ เค โอ สักสิบคะแนนคุณให้เท่าไหร่ดีคะ
เต็มสิบเลยค่ะ
สุดยอดเลย
ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะที่ทุกท่านได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะสำหรับความพึงพอใจที่ ลูกค้าทั่วประเทศที่ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าความประทับใจเนี่ยมีสิบให้สิบ มีสิบเต็มสิบ มีสิบเต็มร้อยเรียกได้ว่าความพึงพอใจเนี่ยโอ้โหแบบประทับใจมากๆนะคะ นั่นก็คือเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงเลยบุ๊กจะบอกว่าลูกค้าที่ออกสื่อไปนะคะ เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริง เราไม่มีการว่าจ้าง ไม่มีการเมคใดๆทั้งสิ้น ฉะนั้นเป็นการบอกบุญบอกต่อเชื่อได้เลยนะคะ ว่าสินค้าที่บุ๊กสัมภาษณ์ที่บุ๊กขายอยู่แล้วก็ไปสัมภาษณ์ลูกค้านะคะ คือลูกค้าที่ทานจริงเห็นผลจริงนะคะสำหรับใครที่มีอาการดังกล่าวเนาะก็อยากให้ลองเลยค่ะ ตัว เค โอ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเรามีอย.มีฮาลาลอิสลามทานได้นะมั่นใจได้เลยนะคะ ใครที่มีอาการดังกล่าวการันตีผลลัพธ์เลยนะคะ ทานวันละสองแคปซูล เช้าหนึ่งเย็นหนึ่งหลังอาหารนะคะ ก็ส่วนใหญ่สองกล่องเอาอยู่และชุดหนึ่งเดือนนะ ใครที่มีอาการดังกล่าวหรือว่าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายเพื่อนข้างบ้านที่เป็นอยู่นะคะ ก็สั่งเลยนะ ตามเบอร์ด้านล่างนะคะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง เบอร์นี้จะได้คุยกับบุ๊กโดยตรงนะคะ ก็ให้ เค โอ ดูแลคุณนะคะ วันนี้ไปละ พบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย